เอาละมาอ่านดูไหนกันบ้างล่ะครับ โอ้ย โอ้จังหวะสุดท้ายครับ เพชรหนองบัวกับแปดเซียน โอ้โห เอาสามเหลี่ยมกรรมการแยกออกมา เพชรหนองบัว
โอ้ย มาเป็นชุดเลยครับ ทีมงานมาริโอพบผู้บรรยายครับ
ดูครับ แต่ก็สู้ยิบตานะครับโอ้ย ทั้งหมัดทั้งเข่า จะเป็นพ่อบุญรับอย่างเดียวก็ไม่ดีแน่แล้วครับ โอ้
โอ้โหเร่งเกมแล้วครับเพชรหนองบัว
ย
นี่ครับขวาไปเพชรหนองบัวครับขวาไปถึงโดนขวาครับ ขวาไป จิ้มท้องมาครับ กางเกงสีขาวนี่คือเพชรหนองบัวตีซ้าย ตีขวามาเพชรหนองบัว ตีขวามาเพชรหนองบัวครับเขย่าเขย่า ครับหนีไม่ออกครับ
รับบ่อยๆไม่มีบังหรือบังไม่ทันนี่ก็โอ้โห เนี่ยพอจับในนี่เพชรหนองบัวขวางแล้วคืนเข้าซ้ายซ้าย เข้าสามเหลี่ยมกรรมการดึงออกมา วรชิตแช่มชื่นพิษหนองบัวยิมครับเช็คบินไปยกที่4นะครับ รับ